พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงที่2นะครับของรายการพระเครื่องเมืองสยามครับแน่นอนครับเรายังคงอยู่กับคุณต่อเสาไห้นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับเราจะมากันที่วิหารหลวงพ่อย้อย
ครับ
หลังจากที่ช่วงที่แล้วเราไปดูกุฏิหลวงพ่อย้อยมาแล้วหลังเก่า
ครับ
นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหคือยังเก็บรักษาความเป็นอดีตความเดิมๆไว้ได้อย่างดีเลยทีเดียว
ครับ
นะครับช่วงนี้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องมาไหว้วิหารหลวงพ่อย้อยคือ
ครับเป็นที่
ด้านบนจะมีอะไรครับพี่ต่อ ครับ
ประดิษฐานของร่าง
ครับ
ของหลวงพ่อย้อย
อ๋อครับ
ครับ
คือก่อนที่จะมีวิหารนี้สรีระสังขารของหลวงพ่อย้อยเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ไหนฮะ
เดิมไว้ที่กุฏิเก่านะฮะ
ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็ย้ายมาที่นี่
ครับ
ครับ
คือปกติเนี่ยตรงนั้นจะเป็นที่คับแคบแล้วเหมือนกับเป็นที่อยู่ของสงฆ์ ไม่เป็นเอกเทศนะฮะ
ครับผม ครับผมครับ
ก็เลยมีความคิดว่าจะ ให้ท่านอยู่ต่างหากจาก
ครับผม
กุฏิสงฆ์ธรรมดา
ครับแล้วก็คือจะได้สะดวกสบายกับคนที่มากราบท่านจะได้ไม่ต้องไปรบกวนพระสงฆ์ด้วยนะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็เลยสร้างวิหารนี้ขึ้นมา
ต่างหากครับ
นะครับแล้วคือแนวคิดหรือว่าโครงการที่ทำการก่อสร้างเนี่ยเริ่มขึ้นมาเมื่อไหร่ยังไงฮะ
เริ่มสร้างปี 2544 ครับ
ครับผม
ครับสร้างมาเรื่อยๆตั้งแต่เจ้าวาดท่านเป็นคนก่อสร้างเองนะครับ
ครับผมทั้งหมดเลย
ไม่ ได้จ้างขึ้นไปทำเองนะครับ
อ๋อเดี๋ยวจริงเหรอฮะ คือท่านมีความรู้เรื่องงานช่างก็ทำเอง
ครับท่านเป็นช่างมาก่อน
อ๋อครับผมคือเอาเป็นว่าท่านเนี่ยเป็นคนควบคุมการก่อสร้างทั้งหมด
ครับ ถ้าขึ้นไปทำเลยครับข้างบน
จริงเหรอฮะติด
มีญาติโยมมาหาเนี่ย
ครับ
ถามว่าเจ้าวาดอยู่ไหน
ครับ
บอกฉันเองเกตะโกนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวฮะ
ครับผม
นึกภาพแบบ หลวงพี่คะ ท่านเจ้าอาวาสอยู่ไหน
เจ้าวาดอยู่ ฉันเอง
นี่แหละอยู่นี่
ครับ
กำลังทำโอ้กำลังทำหลังคาวันที่ท่านสุดยอดมากเลยนะครับ
ครับ
คือเป็นพระนักพัฒนา
ครับพระครูบัณฑิตเนี่ยเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็ทำเองหมดเลยครับ
อีกครับผม ครับ ครับ โอ้โหสุดยอดมากๆนี่คุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นกุศลมหากุศลเลยนะ
ครับ
ครับคือลำพังคือถ้าเกิดเรามีส่วนร่วมในการทำบุญในการสร้างก็มีบุญอยู่แล้วแต่การลงมือสร้างเองเลยเนี่ยอันนี้ยิ่งใหญ่กว่าอีก
ครับ ครับแล้วช่วงนั้นแกก็ไม่ท่านเองไม่ค่อยมีปัจจัยเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
ก็มีเท่าไหร่ก็สร้างเท่านั้นค่อยๆทำเองไม่ได้จ้าง
ครับ ท่านก็ไม่สนทำเองซะเลยไม่ต้องไปจ้างไม่ต้องไปเสียเงินแพง
ครับ ครับ
เอาละครับพี่ต่อครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปเรามาพูดถึงสถาปัตยกรรมโดยรวมก่อนนะที่เรายืนอยู่ตอนนี้มองขึ้นไปเนี่ยโครงสร้างนี้คือโครงสร้างเดิมๆตอนที่สร้างขึ้นมาเลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับไม่ได้มีการต่อเติมอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีฮะ
ครับผมแล้ว
เดิม
ครับแล้วสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นโดดเด่นมากคือจิตรกรรมฝาผนังพี่คือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นอยู่ในอาคารแต่ว่าในอาคารก็มีทำไมต้องมีข้างนอกด้วยฮะ
ๆครับ คือเป็นศรัทธาของ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาครับ
อ๋อ
จนต้องล้นออกมาข้างนอก
อ๋อคือพื้นที่ไม่พอแต่ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ สวยฮะสวยครับ
ก็คือมาศึกษาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
ครับ
นะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สวยงามทีเดียวแล้วก็ในส่วนของตัวอาคารก็ไม่ใหญ่มากนะครับวิหารเนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่
กระทัดรัดฮะ
ครับผมแล้วก็ด้านในจะมีสรีระสังขาร
ครับ
ที่พี่ต่อพูดเอาละครับอย่ารอช้าพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับเชิญครับพี่
สังขารหลวงพ่อย้อย ครับครับ
ครับเชิญเลยครับ เราต่อรองเท้าตรงนี้ไหมพี่หรือว่าข้างบนได้ฮะ
ข้างบนก็ได้ครับ
โอเคครับผมเชิญเลยครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ถอดรองเท้ากันก่อน ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในวิหารหลวงพ่อย้อยนะครับ
ครับ
ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังก็เป็นสรีระสังขารหลวงพ่อย้อยนะครับที่ไม่เน่าเปื่อย
ครับ
นะครับ พี่ต่อครับสำหรับรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงสร้างนานยัง
สร้างพ.ศ. 2528 หลังท่านมรณภาพ3
ครับ
ปีครับ
3 ปีนะครับแล้วก็นำมาประดิษฐานที่วิหารหลังนี้
ครับ ครับ
ครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะจุดธูปเทียน
จุดธูปปิดทองครับได้
นำดอกไม้มาถวายได้ ครับผมแต่ว่าตรงโลงแก้วนี่คือไม่ให้ปิดทองไม่ให้ครับ
ไม่ให้ปิดทองครับ
ครับผม
ยกเว้น มีกรณีพิเศษคือตอนวันครบมรณภาพวันที่ 18 19จะเปิดมาเพื่อเปลี่ยนจีวรท่าน
ครับ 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 อ๋อครับ ของเดือนอะไรครับพี่
ของเดือนธันวาครับ
เดือนธันวาของทุกปี
ครับ
งานมี2วันถูกไหมฮะ 18 19 ซึ่งพิธีต่างๆจะ
ครับ 18 19 จะเปลี่ยนจีวรวันที่18ครับ
ครับ อ๋อครับ
หลัง เพลไปแล้ว
ครับแล้ววันที่19ก็เป็นงานเฉลิมฉลอง
จะสวด
อ๋อครับผม
ทำบุญให้หลวงปู่ครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูสรีระสังขารของท่านกันใกล้ๆซึ่ง
ครับ
ทางวัดก็อนุญาตให้รายการเข้าไปถ่ายได้นะฮะ
ได้ครับ
ก็มีคาถานะฮะบูชา หลวงพ่อย้อยนะครับอยู่ตรงนี้ขออนุญาตอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะครับคือตั้งนะโม3จบนะครับแล้วต่อด้วยอิมินาสักการเรนะปุญญมีเถรังวันทามิข้าพเจ้าแล้วก็พูดชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับขอนอบน้อมสักการะพระเถระผู้มีบุญญาบารมีอันประเสริฐแล้วสาธุนี่คือบทสวด
ครับ
บูชา
ครับ
นะครับหลวงพ่อย้อยไม่ว่าจะทำกิจการอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชมไม่ได้มาที่นี่ก็ใช้บทสวดนี้
ได้ครับ
อธิษฐานที่บ้านได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
ครับ
นะครับเชิญครับพี่ครับ
ทางผ่านเห็นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งของเดลินิวครับ
อ๋อนี่เหรอฮะ อ๋อ ที่พี่ต่อพูดถึงข้างล่างไปดูกันพี่
ครับครับ
ไหนฮะเป็นไงฮะ
เป็นวันที่ย้ายสังขาร
พี่ต่อเข้ามาข้างในฮะ ครับผมอ๋อ
หลวงพ่อย้อยมาที่วิหารใหม่เนี่ยนะครับเดิมจากกุฏิ
ครับผม ครับ
สงฆ์นะครับย้ายมาที่นี่
ครับผม
ก็ได้ขึ้นหน้าหนึ่ง
นี่
ครับ
นะฮะมีหัวข่าวว่าเลื่อมใสพุทธศาสนิกชนนับพันคนโอ้โหวันนั้นเป็นพันเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าน่าจะหลายพันอยู่นะครับ เข้าร่วมพิธีเคลื่อนย้ายสังขารของพระอธิการย้อยปุญญมีหรือหลวงพ่อย้อยอดีตเจ้าอาวาสวัดอัมพวันอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีที่มรณภาพตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 จนปัจจุบันล่วงเลยมากว่า 23 ปีแต่สังขารยังไม่เน่าเปื่อยนะครับอันนี้ข่าวเกิดเมื่อวันที่ อังคารที่ 20 ธันวาคม 2548 นะครับโอ้วันนั้นก็เป็นนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ครับ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราจากภาพข่าวเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับผมเชิญครับพี่ต่อฮะ
ของจริงครับ
นี่เลยนะครับ ขอกราบอีกสักครั้งครับพี่ ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราดูกันชัดๆนะฮะตัวนี้ก็จะมี อ๋อตัวนี้ก็สามารถนำพวกเครื่องภัตตาหารอะไรมาถวายได้
ได้ครับพวงมาลัยมาวางได้
ครับผมคือทางวัดก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมฮะ
ไม่ห้ามครับ
คือมาถวายได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของดอกไม้ต่างๆแต่ว่าตรงส่วนข้างในเนี้ยไม่ให้จุดธูปเทียนละ
ครับ
นะครับผมนี่เป็นภาพที่ คุณผู้ชมครับคือเห็นแล้ว กล่าวไม่ถูกรู้สึก ถึง ความมหัศจรรย์นะครับที่ สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย
ครับ
นะครับพี่ฮะ
ถ้าใครอยากจะจับร่างท่านด้วยมือตัวเองเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
วันที่18นะครับ
ครับ
ของเดือนธันวา
ครับของทุกปี
ครับก็จะมีการเปลี่ยนผ้าจีวรของท่านก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะปิดทองจับ
ครับ ครับ ครับ
มา สรีระของท่านได้
ครับแล้วการที่ไปจับเนี่ยบางทีมือมีเหงื่อมีอะไรจะทำให้
ต้องเอาแอลกอฮอล์เจลนะครับ
ครับผมอ๋อทำความสะอาดก่อน
มาทำความสะอาดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไปเชื้อราเชื้ออะไรไปติดท่าน
อ๋อครับผมแล้วตอนขั้นตอนนำออกมาก็คือขอโทษครับคือเราเปิดโลงแก้วจากทางไหนด้านบน
ด้านบนครับด้านบน
ครับเปิดมาแล้วก็ ประคอง
ท่านเจ้าอาวาส
ครับ
จะ ยกท่าน
ครับผม
หลวงพ่อย้อยนะขึ้นมาแล้วผมจะช่วยประคองลงมา
ด้วยท่านเจ้าอาวาสองค์เดียวเหรอฮะ
องค์เดียวฮะ
แล้ว
ผมจะช่วยจับอยู่ข้างๆจะเบากับปกตินิดนึง
ครับน้ำหนักเป็นไงพี่ถามถึงน้ำหนัก ครับผม
ร่างท่านเนี่ยจะเหมือนไม้
ปั๊บ ครับผม
ผสมกับเหมือนหุ่น
ฮะ
การ์ตูนยางตอนเด็กๆที่เคยเล่นนะฮะอย่างนั้นนะฮะยุ่นๆนิดๆเบา
ครับผม ครับผมครับครับ อ๋อยุนยุนคือไม่ได้แห้งไม่คือไม่ได้แห้งกรอบอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ๆไม่กรอบฮะหลวงพ่อย้อยเนี่ยจะ
โอ้จริงเหรอฮะ
สังขารท่านจะไม่เปื่อยยุ่ยนะฮะ
ครับผม
สภาพดีแข็งแรงหมด
แต่ว่ามีการยืดหดตัวได้อุ้ย
เหมือนตุ๊กตายาง
คือ ผมคิดว่าผมคิดว่าแบบว่าผมคิดว่า
กดแล้วยุบไปอะไรเงี้ยครับ
ไม่ผมคิดว่าแห้งอย่างนั้นไปเลยไม่ใช่เลยฮะ
เอาไม่ใช่ครับ จับนี่ยุ่นๆเหมือนร่างกายเราเนี่ยฮะแต่ว่ามันจะ
คือยังรู้สึกมันเป็นหนัง โอ้จริงเหรอ ครับ
แห้งนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ ขอโทษนะพี่เนี่ยอย่างเวลาผมจับตอนเนี้ยผมเจอกระดูกพี่เนี่ยเจอเนื้อเจอกระดูกเวลาจับท่านเป็นไงไหมรู้สึกไง
ครับ ครับครับครับ ก็จะมีกระดูกส่วนที่เป็นข้อเนี่ยจะมีเอ็น
ก็รู้สึกเหมือนกัน อ๋อคือจับแล้วรู้สึกได้ชัดๆว่าเป็นเอ็นเลยถูกไหมฮะแล้วอุณหภูมิเป็นไงฮะ
ครับ ครับครับ อุณหภูมิก็ เย็นๆนะฮะปกติ
เย็นๆ ครับผม
เหมือนสิ่งของทั่วๆไป
ครับโดยประมาณพี่ต่อคิดว่าน้ำหนักสรีระสังขารของท่านเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่กี่กิโลพี่
ก็น่าจะสักประมาณ50
50 กิโล
ครับ
ครับผมเอาละครับท่านเจ้าอาวาสก็ประคองขึ้นมาโดยมีพี่ต่อช่วย
ครับ ครับ
2 คนเท่านั้น
ครับ
แล้วก็นำมาไว้ที่โต๊ะ
แล้วก็จะมาวางที่โต๊ะโต๊ะสำหรับท่าน
ครับ โต๊ะ ครับผม
ร่างท่านนะครับ
แล้วโต๊ะมีการปูผ้าอะไรไหมฮะ
มีปูผ้าครับ
ครับผมโต๊ะเป็นสีอะไรยังไงไหม
ผ้าเหลืองนะฮะ
ผ้าเหลืองอ๋อก็คือผ้าจีวรถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็วางแล้วไงต่อขั้นตอนต่อไปฮะ
ครับ ก็คือจะเปลี่ยนชุด
ครับ
เก่าออก
ครับผม
นะแล้วก็เอาผ้าไตรจีวรใหม่เข้าไป
ผมให้ท่าน
ครับ
ทำแบบนี้ทุกปี
ครับ
ส่วนผ้าเก่าเอาไปทำอะไรฮะ
ผ้าเก่าก็ทางชมรมเนี่ยได้รับอนุญาตจาก
ครับ
ท่านเจ้าวาดให้เป็นตัวกลางที่จะมาแบ่ง
ครับผมอ๋อที่มาร่วมงานวันนั้น
ให้ญาติโยม ครับ ได้แบ่งไปบูชาให้มันทั่วถึงเพราะเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
เจ้าภาพจะมีแค่ คนเดียว
อืมครับ
แล้วก็จะหอบหิ้วกลับไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าต่อคิวกันเนี่ย
ครับ อืม
ก็คือทั้งชาตินี้ก็คือเราไม่ถึงคิวเรานะฮะ
ครับผม
ทางชมรมก็เลยคิดตรงนี้ขึ้นมาว่า
อ๋อพี่ต่อก็เลยมีความคิดว่าเพื่อให้ทั่วถึง
ครับ ครับก็เลยเอาออกมาแล้วก็มาตัดซะ
โหดีจังเลยพี่ ครับผมชิ้นประมาณขนาดไหนตัดมาหรือขนาดไหนฮะ
ก็ประมาณ2นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับ
2นิ้วครับผมแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่มางานในวันนั้น
ครับครับ
พอไหมพี่
ก็หมดนะครับหมดนะครับ
พอบ้างไหมพอบ้าง ครับแต่หมายถึงว่าคนได้รับผ้าจีวรไปทั่วถึงกันไหมหรือว่าพอบ้างไหมอ๋อครับผมนะแต่
ก็ทั่วถึงฮะทั่วถึง ก็ คนได้ไปเสร็จบางทีไม่พอก็ขอแบ่งเพื่อนกันอีกที
ครับ ซอยไปอีกครับผมอันนี้ก็แล้วแต่น้ำใจใครน้ำใจมันนะ
แล้ว จีวรที
ค่รับ
คนได้ไปเนี่ย
อืม
ก็จะเหมือนกับว่าเหมือนก็มี พุทธคุณจากร่างท่านไปด้วย
ครับผม
ก็คือเคยมีประสบการณ์ที่ผม เล่าเรื่องใน
อืม
Facebook ของชมรมศิษย์หลวงพ่อย้อยนะครับที่ว่าพก
ครับผม
ผ้าจีวรไปแล้ว
ที่ได้จากงานเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
เป็นรุ่นน้องผมนี่แหละ
ครับ
พกไปไว้อยู่หน้าคอนโซลรถ แล้วก็เหมือนเขาแข่งรถนะฮะ
ครับผม
พอมีรถตัดหน้าเขาก็ตัวเขาก็กระแทก กระจก
ครับ
เลยไป150เมตร
คือทะลุกระจกออกไปเลยโอ้โห
ครับ นิ้วจะหายไป2นิ้วแต่ร่างกายก็
ครับผม
ปกติ
โอ้ซึ่งจริงๆแล้วโอกาสที่จะรอดนี่
ครับ
กระเด็นไป 100 กว่าเมตรนะฮะ
100 กว่าเมตรนะครับ ครับ
โหนี่ก็คือ
ขับประมาณเกือบ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่นั่นคือการแข่งรถนะฮะในสนามไหม
ครับไม่ในสนามนะฮะ
ข้างนอก
ทง
อันตรายนะครับเนี่ย
เลยโรงเรียนอนุบาลสระบุรีนะครับ
ครับผมครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเขา
เรื่องราวพวกนี้ จะ มีโพสต์อยู่ใน
ครับผม
Facebook ชมรมศิษย์หลวงพ่อย้อยนะฮะ
อืมครับผมในส่วนของพิธีเปลี่ยนจีวรของหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปติดตามกัน
ครับ ครับ
นะฮะกับคนที่จะมาบอกเล่าถึงพิธีกรรมต่างๆเดี๋ยวได้ชมกันอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นะครับมีพี่ต่อมีอะไรฝากไหมก่อนจะหมดเบรกนี้สำหรับคนที่มากราบ
อ๋อ
ครับ
จีวรเนี่ย
ครับ
ถึงแม้จะ เป็นสิ่งที่ห่อหุ้มท่าน
ครับ
ตอนหลังแต่ว่าเหมือนกับว่าร่างกายของหลวงพ่อเนี่ย
ครับ บารมีของท่าน
ครับท่านได้สั่งสมได้ปลุกเสกได้ภาวนามาตลอดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ผ้าที่ห่มท่านเนี่ยจะมีรัศมีหรือมีเหงื่อออกมาตรงนี้ก็คือเหมือนวัตถุมงคลอันหนึ่งคือได้แผ่มาจากร่างกายของท่าน
ครับ ของท่านเลย
ครับเพราะสิ่งที่ท่านสะสมก็คือตัวท่าน
นะครับ ครับ
ได้ปลุกเสกได้บริกรรมคาถาก็คือตรงนี้เลือดเนื้อของท่านอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ ครับพี่ต่อครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ต่อก่อนแต่เดี๋ยวคราวหน้าพี่ต่ออยู่กับผมต่อ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ซึ่งคราวหน้าเราจะลงจากวิหารหลวงพ่อย้อยไปดูอุโบสถหลังเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ ครับ
แล้วก็ไปดูวิหารหลวงพ่อขาวใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าวิหารกับโบสถ์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไงสำหรับวันนี้นะขอบคุณพี่ต่อมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปดูนะครับไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เขาอยู่ในพิธีเปลี่ยนจีวรและเขานำจีวรของปีที่แล้วใช่ไหมพี่
ครับ
มาให้ผมกับคุณผู้ชมได้ดูได้พิสูจน์กันด้วยนะครับพักสักครู่นะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา